ยังไม่ได้เป็นสมาชิกบ้างครับยกมือครับ ไม่มีเนาะปรบมือให้กับเศรษฐีครับ ที่ผมถามว่าใครยังไม่เป็นสมาชิก ว่า วันนี้จะได้หรือยังนะครับได้หรือยังครับผลิตภัณฑ์ขนาดสองร้อยซีซีได้ไหมครับ ที่สมัครนี่ให้เลือกเอานะครับขวดใดขวดหนึ่งมูลค่าแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เราเป็นสมาชิกวันนี้เรายังซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแต่วันนี้เปิดสมาชิกห้าร้อยบาทไล่ฟรีๆครับกำไรเท่าไหร่ไม่รู้คิดเราเองนะครับให้เลือกเอาขวดใดขวดหนึ่งนะครับจากนั้นก็ได้คู่มือนะครับในคู่มือเล่มเล็กๆได้ไหมครับ สมัยก่อนจะเป็นเล่มใหญ่เนาะสวยๆนะครับในคู่มือก็จะมีประวัติคุณหมอเส็งมีตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็กฎจรรยาบรรณต่างๆอยู่ในนั้นในการทำธุรกิจนะครับและต่อมาก็คือบัตรสมาชิกครับบัตรสมาชิก อยู่ไหนเนาะทีนี้ นี่ นี่คือบัตรสมาชิกนะครับอยู่ในรหัสในบัตรก็จะมีบาร์โค้ดมีรหัสนะครับบัตรสมาชิกที่หมายถึงว่าเราเป็นนักธุรกิจจริงๆแล้วก็เราเป็นสมาชิกไม่ได้เป็นดอกไปต้มไข่ทั้งนั้นนะครับนี่คือการันตีได้นะครับและต่อมาครับสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคาสมาชิกทุกตัวทุกรายการของบริษัทครับ นี่นะครับ ราคาสมาชิกเท่าไหร่เราก็ศึกษาดูนะครับและ โอกาสครับนี่ต่อไปนี้ครับคือโอกาส จะได้รับวันละ หนึ่งพัน ถึง สองหมื่น บาท มันจริงเหรอ ผมไปฟังไม่มีหรอกใครเขาจะมาให้วันละพัน ทำงานแทบตายสิบกว่าปีที่ผ่านมายังไม่ถึงห้าร้อยเลยค่าแรงจริงไหม อ่านะครับนี่หมอเส็งให้ได้โอกาสที่จะได้รับนะครับแต่ก่อนจะได้รับเรามา ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงดีไหมครับ อ่านะครับสำหรับรายได้บริษัทนะครับโอกาสมีโอกาสแล้วนะทีนี้รายได้ของบริษัทมีสองทางนะครับมีสองทางเท่านั้นทางที่หนึ่งคือกำไรจากการขายปลีกนะครับ รวมเป็นปีกไก่เด้อ ขายปลีกนะครับนั่นก็คือเราซื้อมาในราคาสมาชิกเราไปขายในราคาข้างขวด อ่าอย่างตัวนี้นะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคาข้างขวดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท เท่าไหร่ไม่รู้คิดเอาเองนะครับ นั่นคือส่วนต่างนะครับแต่รวยได้ไหม ได้แต่ช้าครับไม่ยั่งยืนวันไหนเราไม่ขายได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ต่างกับแม่ค้าตลาดนัดวันไหนฝนตกก็เกม จริงไหมครับ
จริง
อ่า ทางที่สองครับเป็นโบนัสครับนี่มาดูตัวนี้เลยโบนัสครับโบนัสจะแบ่งออกด้วยกันเป็นสามแบบครับแบบที่หนึ่งคือโบนัสจากการสร้างทีมแบบที่สองคือโบนัส บริหารทีมแบบที่สามคือโบนัสแนะนำสมาชิก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสร้างทีมยังไงอขอบคุณ เอ็ม ซี ครับปรบมือให้ เอ็ม ซี ครับ การที่จะมีรายได้นะครับเรามาดูครับ วงกลมวงแรกครับวงเนี้ย ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนเราดูที่ตัวเรานะครับดูที่ตัวเราแผนการตลาดของคุณหมอเส็งเป็นแผนไบนารี่หนึ่งแตกสองมีฝั่งซ้าย และฝั่ง หัวโอ้ขวา เออไม่ใช่แค่แรกแล้วนะครับมีสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเราสมัครเข้ามาเราทำหน้าที่อยู่สองอย่างครับนั่นก็คือซื้อกินซื้อใช้อย่างที่ ท่านที่ขึ้นมาแบ่งปันเมื่อสักครู่นะครับซื้อกินซื้อใช้อย่างอภิยากรสินค้าที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ซื้อกินซื้อใช้ โดยการสะสมคะแนนส่วนตัวให้ครบสามร้อย คะแนนหรือสามร้อย พี วี บอกมันเป็น generation ไหน บอกว่าถือซ้ำนะครับสามร้อย พี วี มาจากไหนครับมาจากสินค้าทุกตัวทุกรายการครับเริ่มตั้งแต่ห้าคะแนนจนถึง หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ เมื่อเราครบสามร้อย พี วี แล้วบริษัทก็ปรับตำแหน่งให้เราเป็นตำแหน่ง Silver คือตำแหน่งเงินพร้อมที่จะรับโบนัสแต่ยังไม่ได้รับนะครับคือตำแหน่งเนี้ยพร้อมที่จะรับโบนัสครับ เราจะปิด Silver เมื่อไหร่ก็ได้แต่อยากได้โบนัสไหมครับ ถ้าอยากได้โบนัสต้องรีบสะสมคะแนนส่วนตัวให้ครบสามร้อย พี วี สามร้อยอ่าเราจะเลือกเอาว่าเราจะปิด อ่า Silver ชาตินี้หรือปิดชาติหน้าเราอยากได้โบนัสชาติไหนครับ เราต้องปิดชาตินี้จริงหรือไม่ ปรบมือให้กับคนที่ปิด Silver นะครับ อ่ะมาดูต่อครับ ในระหว่างที่เราสะสมอยู่นั้นนะครับเรายังไม่เต็มวันเดียวก็มีนะครับเราบริษัทบอกว่าให้แนะนำคนสองคนครับมาติดตัวฝั่งซ้ายและฝั่งขวายกตัวอย่างชื่อนาย เอ สมมุตินะ ไม่ใช่ไปเดินหาใน เอ ทั่วตลาดฉันไม่ได้คนแล้วล่ะนะครับสมมุติว่าชื่อ A มาไว้ฝั่งซ้าย B มาไว้ฝั่งขวาครับ B A และ B ทำหน้าที่เหมือนกันกับเราครับ สะสมคะแนนส่วนตัวเหมือนกัน ซื้อกินซื้อใช้ซื้อขายนี่แหละบางคนก็ไม่ป่วยนะครับ ยืนยันว่าฉันไม่ป่วยฉันไม่กินหรอกฉันแข็ง ฉันแข็งมาก อ่านั่นแหละครับพวกขี้โม้นะครับ อ่าแข็งแรงครับร่างกายนะครับ ก็ซื้อขายได้นะครับ A ครับสะสมคะแนนส่วนตัวครบสามร้อยเหมือนกันกับเราครับเขาก็มีตำแหน่ง Silver ครับตำแหน่ง Silver คือตำแหน่งพร้อมที่จะรับเงินนะครับอ่าไปช้าๆนะครับเราจะได้เข้าใจดีไหม นะครับ A มีคะแนนสามร้อยส่วนตัว B มีคะแนนสามร้อยส่วนตัวมาดูตัวเราครับบริษัทบอกว่า ให้เอาสามร้อยจับคู่จ่ายมาหารนะครับจับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่นะครับมีสามร้อยซ้ายสามร้อยขวาวันรุ่งขึ้นครับ เข้าเงื่อนไขของบริษัทบริษัทบริษัทโอนให้ฟรีๆเลย หนึ่งพัน บาทดีไหมครับ เนี่ยยังไม่ทันทำธุรกิจนะ ได้ตังค์แล้วอ่ะดีไหมพี่ สุดยอดไหมครับปรบมือครับ รับ หนึ่งพัน บาทอ่ะมาดูต่อครับ A กับ B เห็นเราได้ตังค์เออมันง่ายแบบนี้เหรอเหมือนผมคิดนะครับเหมือนผมคิด ผมเคยคิดเลยนะครับแม่บ้านผมได้ตังค์ผมก็อยากได้บ้างเหมือนกันครับ A ก็อยากได้ตังค์เหมือนกันครับฉันรู้จักคนมากกว่าแกอีก เขาพูดนะครับก็ A ก็ไปแนะนำในหนึ่งมาไว้ซ้ายของ A ในสองมาไว้ขวาของ A ครับหนึ่งและสองทำหน้าที่เหมือนกันครับสะสมคะแนนส่วนตัวครบสามร้อยเงื่อนไข เดียวกันครับ เพราะว่าเขาก็อยากรับโบนัสเขาเลยจำเป็นต้องปิด silver เพราะปิดแล้วเต็มแล้วเต็มเลยดีไหมครับอ่านะครับมาดูครับเมื่อ ในหนึ่งมีสามร้อยส่วนตัวในสองมีสามร้อยส่วนตัวเข้าเงื่อนไขของบริษัทครับ A ก็รับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันกับเราเห็นไหมครับง่ายไหมแบบเนี้ย นะครับ B พอเห็น A ได้ตังค์เอาอีกแล้วอิจฉากันอีกแล้วนะครับแต่อิจฉากันได้ตังค์เนี่ยฉันก็ทำได้ฉันก็ทำเงื่อนไขเดียวกันฉันก็ไปแนะนำเหมือนกันนะครับ B บอกว่าฉันรู้จักคนเยอะกว่าแกอีกนะครับไปแนะนำในสามไปไว้ซ้ายในสี่ ไปไว้ขวาของ B ครับมาดูครับสามและสี่ฟังแล้วเข้าใจเหมือนกันครับอยากได้โบนัสก็ต้องปิด silver ปิด silver นั่นก็คือสะสมคะแนนส่วนตัวให้ครบสามร้อยนะครับสามร้อยคะแนนเข้าเงื่อนไขของบริษัทอีกแล้วครับ B ก็ได้รับเหมือนกันครับวันรุ่งขึ้น หนึ่งพัน บาทง่ายไหมครับแบบนี้ ง่ายนะครับ มาด้วยกันได้ด้วยกันด้วยสาเหตุที่ว่าเนี่ยขออธิบายนิดนึงครับบางคนเนี่ยไปแนะนำพี่น้องไปแนะนำญาติไปแนะนำเพื่อนเฮ้ยฉันไม่สมัครหรอกให้แกได้ซื้อก็ซื้อใส่แกนั่นแหละ เราจะบอกว่าไงครับเราให้เราบอกว่า พี่หรือเพื่อนฉันน่ะได้อยู่แล้ว ฉันน่ะอยากให้เองได้ด้วยให้เพื่อนได้ด้วยดีไหม นี่ไงครับมาด้วยกันได้ด้วยกันนะครับ A ก็รับ หนึ่งพัน B ก็รับ หนึ่งพัน ทีนี้มาดูตัวเรา มาดูตัวเรานะครับเมื่อ A กับ B เนี่ยรับแล้วคนละ หนึ่งพัน ส่วนสามร้อยซ้ายสามร้อยขวาเนี่ยเรารับไปแล้วจริงหรือไม่ บริษัทจะไม่มาคำนวณซ้ำนะครับ โดยจะเก็บคะแนนสะสมไว้เพื่อให้เราขึ้นตำแหน่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าขึ้นตำแหน่งยังไงนะครับมาดูครับสามร้อยซ้ายสามร้อยขวาเนี่ยเรารับไปแล้ว หนึ่งพัน มาดูคะแนนที่เกิดขึ้นมาใหม่ครับของ A เนี่ยนะครับซ้ายและขวาของ A เรียกว่าองค์กรฝั่งซ้ายของตัวเราครับรวมกันแล้วได้ หกร้อยคะแนนครับ เช่นเดียวกันครับ ใน B เป็นองค์กรฝั่งขวาของเรานะครับ สามร้อยซ้ายสามร้อยขวาของ B รวมกันแล้วได้ เข้าเงื่อนไขของบริษัทครับจับคู่จ่ายได้สองคู่นะครับคู่ละ หนึ่งพัน บาท วันรุ่งขึ้นครับเราก็รับ สองพัน บาทดีไหมครับแบบนี้ นะครับมาดูต่อครับแต่การต่อสายงานองค์กรจะเป็นแบบนี้ครับ จะต่อไปในแนวดิ่งครับ เนี่ย เราแนะนำนายห้ามาไว้ฝั่งซ้ายนะครับนายหกนะครับนายเจ็ด นายห้าซื้อหนึ่งร้อยคะแนนครับนายหกซื้อหนึ่งร้อยคะแนนครับนายเจ็ดซื้อหนึ่งร้อยคะแนนรวมกันแล้วได้สามร้อย ฝั่งซ้ายของตัวเรา นะครับ โดยจะนับที่คะแนนเกิดขึ้นมาใหม่จะไม่นับ จำนวนคน กี่คนก็ได้นะครับ แนะนำคนเดียวนี้ก็ได้แต่เขาซื้อครบสามร้อยคะแนน นะครับฝั่งซ้ายนะครับมาดูฝั่งขวาเช่นเดียวกันครับคนนี้ได้ฟังแผนอย่างวันนี้เข้าใจแล้ว แต่ฉันยังไม่พร้อมที่จะซื้อฉันยังไม่มีตังค์ก็ไม่ซื้อครับไม่เป็นไรสมัครได้ก็เอาขวดสมัครนี่ไปกิน นะครับ อย่างมดลูกไม่ดีเหรอไปลองดูซิ หลายคนคิดอย่างนั้นจริงๆครับผู้หญิงนะครับหน้าดำเหมือนกับไปเผาถ่านมาไปตัดอ้อยมาหรือไงผมเคยทัก เอ็ม ซี เออเนี่ย มาใหม่ๆครับผมนึกว่าไปตัดอ้อยมา หน้าดำปี๋ปีเลย แต่ผมไม่ทักหรอกผมกลัวเขาอายแต่วันนี้สวยไหมครับ ด้วยผลิตภัณฑ์หมอเส็งนี่แหละครับเนี่ย มาดูต่อครับ นาย นายแปดนะครับสมัครเข้ามาแต่ยังไม่ซื้อสินค้าครับนายเก้าครับสมัครเข้ามาซื้อสองร้อยคะแนนนะครับสองร้อยคะแนนนี่น่าจะเป็นฟอร์มูล่าเฮิร์บเนาะปัจจุบันควรละเมียเขาคลอดลูก อ่า อัพละผู้นำเลยไปแนะนำว่าสองขวดเลยนะครับเพื่อหลังคลอดนะครับก็ซื้อสองร้อยคะแนนในสิบครับ ซื้ออีกหนึ่งร้อยคะแนนครับครบ เงื่อนไขของบริษัทฝั่งซ้ายครับรวมกันแล้วได้สามร้อยเห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าไม่ซื้อก็ได้แต่เราจะนับเฉพาะคะแนนเท่านั้นที่เกิดขึ้นใหม่แต่ละวันนะครับก็เงื่อนไขของบริษัทครับสามร้อยซ้ายสามร้อยฝั่งขวาครับจับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่ วันรุ่งขึ้นครับบริษัทจะโอนให้เราทันทีหรือไปรับเงินสด หนึ่งพัน บาท ดีไหมครับแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราซื้อคนเดียวนะครับฉะนั้นการสร้างทีมผังงานจะเป็นอย่างนี้นะครับผังงาน แต่จริงๆแล้วการต่อสายงานอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับจะเป็นต่อในแนวดิ่งซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าใครทำหรือไม่ทำจริงไหมครับ อ่าเดี๋ยวเขามาเห็นโอกาสเขาก็ไปต่อข้าง อีกข้างหนึ่งของเขาเองนั่นแหละครับอ่ามาดูต่อครับพี่น้อง สมมุติว่าวันนี้มีคะแนนเกิดขึ้นฝั่งซ้ายครับเก้าร้อย อ่าฝั่งขวาหกร้อยคะแนน โดยจะเอาคะแนนข้างน้อยเนี่ยครับไปหารข้างมากได้กี่คู่ ได้สองคู่จริงไหมครับวันรุ่งขึ้น เรารับ สองพัน บาทโดย คะแนนใช้ไปเท่าไหร่ครับฝั่งนี้ หกร้อยจริงหรือไม่ เหลือ สามร้อยจะเก็บไว้วันต่อไปจะไม่ตัด ดีไหมครับ ถ้าเป็นที่อื่นตัดทิ้งหมดนะครับ แต่หมอเส็งไทยแลนด์ไม่ตัดครับพรุ่งนี้ฝั่งซ้ายไม่ซื้อเลยฝั่งขวาซื้อสามร้อยคะแนนเราก็รับอีก หนึ่งพัน บาทสุดยอดไหมครับแบบนี้ ปรบมือให้กับบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ครับ ฉะนั้นนะครับมีการเรียนรู้เข้ามาเรียนรู้นี้นะครับเราก็ไปแนะนำคนนะครับไปแนะนำพี่น้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้เหมือนกันกับเราบริษัท บอกว่าจ่ายสูงสุดอยู่ที่ หกพัน คะแนนฝั่งซ้าย หกพัน คะแนนฝั่งขวา เอาสามร้อยมาหารจับคู่จ่ายได้ยี่สิบคู่ วันรุ่งขึ้นเรารับ โอ้โห ทุกท่านตอบได้ฉะฉานปรบมือให้กับทุกท่านครับ รับวันละสองหมื่นนี่คือที่มาที่ไปของแผนรับรายได้ของบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ซึ่งทำมาแล้วยี่สิบปียังไม่เคยเปลี่ยนครับแม้แต่ฉัตรเพชรที่รับสิบล้านร้อยล้านนะครับ ก็ทำเหมือนกันนี่นะครับ เงื่อนไขของบริษัทอย่างนี้นะครับ วันละ หนึ่งพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับ เดือนหนึ่งมีสามสิบวันนะครับเอามาคูณกันเล่นๆดีกว่า ได้เท่าไหร่ครับ โอ้โหคูณแบบคล่องเลยนะหกแสนเลยพอใช้ไหมครับ ไม่พอนี่คือนี่ อ่ะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน มีคนมีค่าเนาะนะครับคนมีค่าเยอะไม่เป็นไรครับหกแสนบาทเดือนหนึ่ง นี่ มันกี่ตัวแล้วล่ะเนี่ยนะครับ